แม่ทานดีบูนไปแล้ว2กล่องอาการปวดเข่าดีขึ้นมากๆแล้ว ต้องหยุดทานไหมหรือจะต้องทานแบบไหนต่อสวัสดีค่ะเจี๊ยบดีบูนของแท้สำนักงานใหญ่ SM5715 นะคะวันนี้นะคะเจี๊ยบจะมาตอบคอมเมนต์นี้เลยนะคะถามเข้ามาว่าคุณแม่มีอาการปวดเข่าหลังจากที่ได้ทานดีบูนไปแล้ว2กล่องนะคะชุดทานต่อเนื่อง10วันเนี่ยอาการดีขึ้นอาการปวดเข่าไม่มีแล้วต้องหยุดทานไหมแล้วก็อยากจะแนะนำแบบนี้เลยนะคะใครที่มีอาการปวดเข่าปวดหลังกระดูกทับเส้นนะคะ อาการปวดมากๆเนี่ยทานดีบูนชุดที่เจี๊ยบแนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็นชุด2กล่องทานต่อเนื่อง10วันหรือชุด3กล่องทานต่อเนื่อง15วันนะคะอาการปวดดีขึ้น 70-80% คือ ข้อเข่าที่เคยเสียงดังกรอบแกรบปวดตึงงอเข่าไม่ได้สามารถงอเข่าได้เดินได้ปกตินะคะหรืออาการปวดหลังชาล้าลงขาตึงๆนะคะอาการปวดทุเลาเบาลงนะคะจนกลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็อยากจะแนะนำแบบนี้นะคะว่าถ้าอาการดีขึ้น 70-80% อยากจะแนะนำว่าให้ทานต่อเนื่องนะคะทานแบบไหนก็คือทานแบบวันเว้นวันนะคะจากที่เราเคยทานทุกวันวันละ1ซอง1ซอง1กล่องทานได้5วันนะคะ2กล่องทานได้10วัน3กล่องทานได้15วันก็ลดปริมาณในการทานลงวันเว้นวันนะคะทานเพื่ออะไรอ้าวทำไมต้องทานล่ะคะคุณเจี๊ยบอาการดีแล้วทำไมต้องทานก็ทานเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นอีกค่ะมีลูกค้าหลายท่านนะคะโทรเข้ามาปรึกษานะคะอาการดีขึ้นแล้วโอ้ยไม่ได้ทานแล้วไม่ได้ทานต่อหยุดทานไปแล้ว แต่ทำไมยังกลับมาทานและก็ยังสั่งซื้ออยู่เพราะว่าอาการดีขึ้นแล้วนะคะก็ยังใช้ชีวิตอยู่ยังกลับไปทำงานอยู่ยังกลับไปทำงานอยู่นะคะและไม่ได้ดูแลอาการยังไม่ได้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงถึง 100% อาการปวดก็เลยกลับมาเป็นอีกแค่นี้เองค่ะแนะนำว่าให้ทานต่อเนื่องเนาะวันเว้นวันนะคะ1กล่องก็จะทานได้เลย10วันดีบูนผงหรือมีอีกสูตรหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะใครที่ทานแล้วอาการดีขึ้น 70-80% นะคะก็อยากจะแนะนำให้ทานเป็นดีบูนแบบแคปซูลนะคะตัวนี้เป็นสารสกัด ตัวเดียวกันกับดีบูนผงแต่ความเข้มข้นจะน้อยกว่านะคะ1ซองของดีบูนผงเท่ากับ6เม็ดของดีบูนแบบแคปซูลนะคะสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่อาการดีขึ้นแล้ว 70-80% ทานฟื้นฟูต่อเนื่องวันละ2แคปซูลนะคะ1กล่องทานได้เลย15วันนะคะหรือใครจะทานเพื่อป้องกันให้กระดูกแข็งแรงเสริมสร้างแคลเซียมเสริมสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงก็ทานบำรุงนะคะวันละ1แคปซูล1กล่องก็ทานได้1เดือนนะคะก็คลายข้อสงสัยกันไปแล้วนะคะตอบกันไปแล้วเนาะใครที่มีอาการนะคะปวดเข่าปวดหลังกระดูกทับเส้นนะคะ โทรเข้ามาปรึกษากับเจี๊ยบได้เลยนะคะ ไขข้อข้องใจกันไปแล้วนะคะ มีปัญหามีอาการนะคะ โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ หรือวันนี้นะคะ เจี๊ยบมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่สั่งชุดทานต่อเนื่อง 3 กล่อง หรือชุดทานต่อเนื่อง 10 วัน 15 วัน มีโปรโมชั่นให้พร้อมของแถมค่ะ โทรเข้ามาปรึกษากับเจี๊ยบได้เลยนะคะ